เปิดอาชีพเชอรี่หลังลาวงการหมอลำ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆใจหายอย่างมากหลังจากที่นางเอกหมอลำคนดัง อย่างเชอรี่ปิยพร แห่งระเบียบวาทะศิลป์ได้ออกมาไลฟ์สดเปิดใจ หลังจากที่เจ้าตัวได้ตัดสินใจ ลงเวทีระเบียบวาทะศิลป์กราบลาพ่อเอ๊ะพ่อเปีย รวมไปถึงอำลาอาชีพหมอลำ ที่สร้างชื่อเสียงทำให้เธอนั้นประสบความสำเร็จมาหลายปี ไปอย่างน่าเสียดายเลยจริงๆ โดยเจ้าตัวได้เผยถึงสาเหตุหลักๆ ก็คือ ปัญหาเรื่องสุขภาพ ที่เจ้าตัวนั้นป่วยเป็นไข้หวัด ทางเดินหายใจ ต้องเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวบ่อยมาก และอีกหนึ่งสาเหตุก็คือ เจ้าตัวนั้นอยากกลับมาดูแลคุณพ่อคุณแม่ ที่อายุมากแล้วที่อยู่ที่กรุงเทพ เพราะว่าจะต้องออกไปทำงานที่ต่างจังหวัดอยู่ตลอด จนแทบจะไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลย และนอกจากนี้เจ้าตัวบอกว่าจะหันไปทำอาชีพขายลอตเตอรี่แล้วก็ผ้าไหม ที่ทำอยู่แล้วเนี่ยให้เต็มที่มากกว่าเดิม และซึ่งงานนี้ถึงแม้ว่าสาวเชอรี่จะไม่ได้ไปขึ้นเวทีที่ไหนอีกแล้ว แต่ก็ไม่ได้ปิดโอกาสเรื่องร้องเพลง อาจจะปล่อยเพลงซิงเกิลใหม่ในอนาคตหากมีโอกาสก็จะร้องเพลง เจ้าตัวเนี่ยก็ได้ทำคลิปคอนเทนต์ต่างๆ ที่ร่ำเรียนมา ไลฟ์สดร้องเพลงสดๆ ให้แฟนๆ ได้ติดตาม ทาง Facebook TikTok แล้วก็แฟนเพจต่อไปอีกด้วย